โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้อยู่กับช่อง Leo Top Gamer เราอยู่ใน Garena Free Fire ครับ คลิปนี้ผมก็จะไปลองรับทางด้านของท่าทางใหม่ดูนะครับว่ารับได้ไหมนะครับตั้งแต่ที่ผมได้สอนไปเมื่อคืนนะครับนะ เรามาล็อกอินนะครับ แคปไปทำปกคลิปก่อนนะครับ แล้วก็กดรับมา ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับท่าทางนี้นะครับ สายเยาะเย้ยนี่ก็เก็บไว้นะครับท่าทางนี้ครับฟรีนะครับ ถ้ามันมาคราวหน้ามันอาจจะไม่ฟรีแล้วนะครับ ต่อไปครับลัคกี้รอยัลนะครับ หัวจันทราสองหน้ากลับมาแล้วนะครับ หรือใครๆหลายๆคนเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ใช่อันนี้ นี่ไอ้นี่ ทุกคนหลายๆคนเขาเรียกว่าอะไรอะเรียก หัวแล้วหัวบาวันใช่หัวบาวันนะครับ กลับมาแล้วครับ ผมก็ซึ่งไม่ค่อยเน้นชุดนะครับ ผมก็เลยไม่มีความรู้สักเท่าไหร่มันหัวนี้หรือหัวนี้ล่ะวะ หัวไหน <laughs> หัวไหนเนาะเนาะ โอเคนะครับ คือว่าตอนนี้ก็ใกล้อัปเดตแล้วนะครับก็คือเหลืออีกประมาณ 3 วันก็อัปเดตนะครับ หรือว่าอัปเดตเย็นนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปต่อนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรม Booyah Day ก็จะจบ แล้วนะครับ ล็อกอินป้ารับแผ่นใหม่นะครับ ก็อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยนะครับ นี่คือกิจกรรม Booyah Day ทั้งหมดครับ ซึ่ง GM ก็ได้ทำการไล่แจกไปหมดแล้วนะครับนะ ผมว่ากิจกรรมน่าจะเริ่มใน 2 วันนี้ครับ ทุกคนดูตรงนี้นี่ เหลืออีก 43 ชั่วโมงน่าจะจบตรงนี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีครับ